The old town.
โอทาวน์
แต่ก่อนเป็นตลาดทรัพย์สินมาก่อน
ครับ
ก็เปลี่ยนจากตลาดทรัพย์สินมาเป็นโอทาว
ครับ
อ๋อแล้วก็ร้านในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนมากจะเอาคนในพื้นที่ราชบุรีเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่
เพื่อจะรักษาคอนเซปต์ว่าแบบ
ครับ
ให้ให้หลุดจากในทุนอ๋อ
แล้วก็
ครับ
เอ่อไป ไปร้านเมื่อกี้ผ่านร้านตรงนี้มามีร้านชาเขียวใช่ไหม
มีมีมีมัทฉะครับ
อ่าถ้าสั่งมัทฉะมาแล้วมัทฉะคนเยอะ
อ่า
ก็หิ้วมากินตรงนี้ได้
อ๋อก็เอื้อกันหมดแล้วเนาะ
ใช่ใช่คือพยายามแบบ เก้าอี้ทุกตัวนั่งได้หมด
จ้ะอืมน่ารักน่ารักมากเลยแล้วอย่างนี้เขาเปิดกี่โมงกี่โมงครับโดยโดยเวลา
ประมาณสิบโมงเก้าโมงครึ่งสิบโมง
อืมถึง
จนถึงประมาณสี่ห้าโมงเย็น
อ๋อสี่ห้าโมงเย็นเองไม่ได้ไหลไปถึงสองสามทุ่มไม่ใช่แค่
ก็จะมีร้านอยู่อีกมีร้านพิซซ่าเปิดดึกหน่อยถึงสองทุ่ม
อ๋อ
มีร้านเปิดถึงสองทุ่ม
จ้ะแต่โดยมากจะเป็นสี่ห้าโมงเย็นก็เริ่มปิดละโอเค
ครับครับ แต่เดี๋ยวก็จะมี อาจจะมีคาบเกี่ยวกับ ฮาโลวีน
จ้ะ
แล้วก็ลอยกระทงอาจจะมีช่วง
แล้วใครมาจัดให้ครับก็คนในนี้ช่วยกัน
คนในนี้ช่วยกันช่วยกันคิดคอนเซ็ปต์
โอ้สุดยอดเลย โอเคครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวขอได้ดูหน่อยนะ
ครับครับ